ใครที่ทำตาม step หนึ่งมา step สอง step สามที่พี่จุ๋มกำลังจะบอกนะคะ มันจะเกิดขึ้นอัตโนมัติ คือ ตอนเราไปเจอหน้ากรรมการนะคะ มันจะต้องเป็น feel ที่แบบคนรู้จักกันมาก่อน วิธีการที่จะทำให้เรารู้จักเขามาก่อน คือคิดไปเลยว่าเขานี่แหละต้องมาเป็น senior เรา เราต้องร่วมงานแล้วก็เป็นทีมงานเดียวกับเขา หลายคนที่พลาดพอไปเจอกรรมการปุ๊บอะกลัวเขาเกินไป ไปคิดว่าแบบเอ้ยเขาจะไม่ชอบเราหรือว่าแบบไปกังวลเกินไปว่าเขาจะคิดกับเรายังไง เทคนิคที่พี่จุ๋มใช้ ตอนที่พี่จุ๋มเจอหน้ากรรมการนะ ตาพี่น่ะมองเขาแบบเรา ไปแบบความแบบ friendly ถ้าเราเข้าไปอารมณ์นี้นะ มันจะไม่ได้รู้สึกเคอะเขิน พี่ไม่มีความกลัวว่าพี่จะต้องพูดอะไรกับเขา เพราะเหมือนเรารู้แล้วว่าเอ้ยคนเนี้ยอาจจะเป็นหัวหน้าเราในอนาคต หรือเขาอาจจะมาเป็น instructor เราในอนาคต หรือเป็นคนที่แบบช่วยเหลือเราในอนาคต คือเรากับเขาจะต้องได้มีปฏิสัมพันธ์กันนะเพราะฉะนั้นการที่เราจะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคน เราจะต้องเข้าไปแบบเป็น friendly ไปยิ้มให้ยิ้มให้เขาบางครั้งพี่ก็คุยกับเขาเป็นยังไงบ้าง คุยโต้ตอบกลับอะไรเงี้ย พอเขาไม่ได้เห็นวายที่เรากลัวที่จะคุย เขาสามารถเห็นเราไปอยู่ใน cabin เวลาเราคุยกับผู้โดยสารนะเขาก็จะรู้เลยว่าคนเนี้ย จะไม่มีปัญหาตอนที่ไปทำงานบน flight